ไปดูเหตุการณ์นี้ครับหนุ่มขับรถกระบะมาครับปรากฏว่าเข้าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนขับรถหกล้อ
ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับซึ่งจากเหตุการณ์นี้การทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับปรากฏว่าคนขับรถหกล้อเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ซ่อมไปด้วย ไอ ขับรถชนไปรับผิดชอบมาเร็วๆมาดูรถ อ้าวแล้ว ต่อยไม่เนี่ยดูดิบาดแผลเนี่ย ไม่ให้ พอแล้วพอแล้วจะตายเอาไงเอาไงรถกูอะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ครับอันนี้ไปเจอกันตรงสามแยกไฟแดงนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเหตุทำร้ายร่างกายกันอย่างนี้ครับนี่เป็นคลิปที่เจ้าของรถยนต์กระบะคันสีบรอนซ์เนี่ยถ่ายเอาไว้ครับหลังจากที่ถูกคนขับรถหกล้อ ขับรถพุ่งชนจนรถเนี่ยเสียหายไปรอบคันครับ
อืม
ก่อนที่รถหกล้อเนี่ยจะพยายามขับหลบหนีครับ
อืม
ทีนี้คนขับรถกระบะตัดสินใจขับตามครับ
ครับ
ทีนี้ตามกันมาไล่กันมาจนถึงบริเวณสามแยกไฟแดงสองพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดระยองเนี่ยครับ ก่อนที่จะลงมาพูดคุยกับคนขับหลังจากนั้นแหมยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรดีเลยครับมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกันครับแล้วอย่างที่เห็นว่าถึงขั้นชกต่อยกันตามที่เราเห็นในคลิปเนี่ยครับ
ค่ะ
สุดท้ายนะครับคนขับรถหกล้อที่โดนต่อยเนี่ยโอ้โห โดนต่อยลงไปนอนกับพื้นเลยนะครับ
เขาบอกจะตายแล้ว
ครับเขาบอกอาการปางตายเลยครับนายณัฐพลเกตพันธ์ครับคนนี้เป็นคนขับรถยนต์กระบะ
แรกที่ที่มีปัญหาที่จะไล่ตามรถเขาเนี่ยนะ
เขาให้ข้อมูลอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า
มันเกิดเหตุยังไงก่อนนะ
เขาเนี่ยกำลังขับรถไปส่งสินค้าแล้วไปเจอกับรถหกล้อคู่กรณีเนี่ยจอดอยู่ก็เลยเข้าไปบอกรถหกล้อ บอกช่วยขยับรถให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาเนี่ยจะได้จอดได้มาส่งของเหมือนกัน
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายไม่ยอมนะครับ อีกฝ่ายไม่ยอมขยับหกล้อเนี่ยไม่ยอมขยับทีนี้ก็มีปากมีเสียงกันตรงนั้นและรุนแรงครั้งหนึ่ง ตัวเขาเองนะครับคุณณัฐพลที่ขับรถกระบะเนี่ยนะครับเขาก็ถอยรถออกไปแล้วไปรออีกจุดหนึ่งแต่ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับว่าคนขับรถหกล้อเนี่ยไม่ยอมจบ จากที่มีปากเสียงกันนะครับ
ครับ
ไม่ยอมจบครับถอยรถมาพุ่งตรงมามาชนกับรถกระบะของเขาจนได้รับความเสียหาย
อืม
แล้วรถหกล้อก็ขับหลบหนีไปครับ
อ๋อ
โอ้โฮ
ตัวคุณณัฐพลเนี่ยเขาก็เลยขับรถกระบะออกตามเลยครับทีนี้มาตามทันกันตรงบริเวณประตูหน้าบริษัทก่อนที่คู่กรณีนะครับรถหกล้อเนี่ยครับจะขับรถแล้วก็หักเข้ามาชนอีกครับ
ชนอีกแล้ว
ชนอีกแล้วครับ
โอ้โห
แล้วก็ขับหนีไปครับทีนี้ออกถนนไปมุ่งไปทางตัวเมืองระยองเนี่ยครับคุณณัฐพลที่ขับรถกระบะเนี่ยก็ขับตามไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหตุแบบนี้เขาบอกหกล้อต้องรับผิดชอบตามไปจะไปเคลียร์ครับก็มาไล่ตามกันทันตรงบริเวณสามแยกไฟแดงแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ทางเดียวกับเขา ซึ่งก็เป็นทางที่ทำงาน ผมก็แซงขวาเขาไป อยู่ๆเขาก็หักใส่รถผมเลยครับ หักรถใส่รถผมเลย
โดนโดนไหมฮะโดนรถเราไหมฮะ
โดนครับ โดน โดนข้างข้างขวา ผม รักรถผมมากแค่นั้นนะครับ เขาไม่น่ามาชนรถผม จะต่อยจะตีอะไรผมผม ไม่โกรธเลยครับ
อืม
ทีนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจสภ.เมืองระยองก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ของคุณณัฐพลและเพื่อนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะครับที่ถูกชนน่ะ
แม้ว่าจะเป็นผู้เสียหายก่อนหน้านะ
เออที่ถูกชนเนี่ยเพราะว่าไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเขาไง
ครับ
ค่ะ
ก็แจ้งแจ้งข้อหาก่อนครับในฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บส่วนกรณีก่อนหน้า ก็คือกรณีที่คนขับรถหกล้อชนแล้วหนีตำรวจบอกว่าอันนี้ต้องแยกเป็นอีกคดีหนึ่งไปครับซึ่งเดี๋ยวจะเรียกตัวคนขับรถหกล้อเนี่ยมาสอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปเหมือนกันครับ
ที่เห็นภาพนี่คือคนขับรถสิบล้อ
หกล้อ
ใช่
หกล้อใช่ไหมคะ
ที่ไปชนเขาอะฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็โดนโดนชกอะ
สภาพน่วมเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็โดนเตะจนแบบลงไปกองกับพื้นเลย
อาการสาหัสเลย
อืม